ในข้อ 34 นะครับ ความยาว 3 ด้านของสามเหลี่ยมนะครับนะเขาบอกว่ามีด้านหนึ่งยาว 5 ครับ นะ ด้านหนึ่งยาว 5ก็เขียนคร่าวๆนะแค่เอาแนวคิดเฉยๆ นะ อีกด้านหนึ่งยาว A อีกด้านหนึ่งยาว B อย่างนี้แล้วกันนะครับ นะความยาวรอบลูกเป็น 17 เพราะฉะนั้นจากเงื่อนไขว่ารอบลูกเท่ากับ 17ก็แปลว่า a บวก b บวก 5 จะเท่ากับ 17 แสดงว่า a บวกกับ b ต้องเท่ากับ 12เอาแค่นี้ก่อน ทีนี้มันมีเงื่อนไขครับบอกว่า ด้านยาวสุดเนี่ยนะครับ นะต้องน้อยกว่าครึ่งรอบลูก ครูสมมุติแล้วกันนะครับในเวลานี้5ไม่มีทางเป็นด้านยาวสุดเลยครับ5ไม่มีทางเป็นด้านยาวสุด ก็ลองนึกดูดิถ้าด้านยาวสุดยาว5อ่ะต่อให้มันเป็น5 3ด้านเลย รวมกันก็เพิ่งจะแค่15นึกออกไหมครับ แปลว่า5ไม่มีทางเป็นด้านยาวสุดนะครับ ดังนั้น ครูขอสมมุติให้ B เป็นด้านยาวสุดแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นครูสมมุตินะครับ ให้ A ไม่เกิน B เพื่อจะให้ B เป็นด้านยาวสุดนะ แต่ก็ไม่ปิดโอกาสที่ A กับ B จะเท่ากัน ไม่ปิดโอกาสที่ A กับ B จะเท่ากัน นะครับ ให้ A ไม่เกิน B นะครับ เพราะฉะนั้น B จะเป็นด้านยาวสุด เอาละครับ ทีนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ครับบอกว่า สองด้าน ที่สั้นในการจะสร้างสามเหลี่ยมได้นะ รวมกัน ต้องมากกว่าด้านยาวสุด ต้องมากกว่าด้านยาวสุด ประโยคนี้ มันได้มาจากไหนมันได้มาจากการเอาไอ้ตรงนี้มาวิเคราะห์อีกทีนึงครับ ดั้งเดิมแต่ก่อนเนี้ย ในทฤษฎีมันจะบอกว่าผลรวมของสองด้านต้องมากกว่าด้านที่เหลือ เมื่อเราเอาประโยคนั้นมาวิเคราะห์ต่อ เราถึงได้ประโยคนี้ออกมานะ แล้วเมื่อเราเอาอันเนี้ยมาวิเคราะห์ให้มันลึกลงไปอีก เราจะได้อีกประโยคหนึ่งขึ้นมาแทนที่ เราจะได้ว่าด้านยาวสุด จะต้องน้อยกว่า ครึ่งของรอบรูปครับ เนี่ยเป็นพัฒนาการของมัน มันพัฒนาการมาทีละขั้น นะดั้งเดิมจริงๆเนี่ย มันจะบอกไว้ว่าตัวทฤษฎีจะบอกว่า ถ้าสามเหลี่ยมนะมีความยาว3ด้านเป็น A B C เนี่ยเนาะ เขาก็จะบอกว่าผลรวมของ2ด้านใดๆ นะครับจะต้องมากกว่าด้านที่เหลือ A บวก B จะมากกว่า C A บวก C จะมากกว่า B B บวก C จะมากกว่า A เนี่ย นี่คือตอนเริ่มต้น เมื่อเรามาวิเคราะห์ตรงนี้ดีๆเราก็เลยได้ประโยคที่บอกว่า เมื่อเอามาวิเคราะห์แล้วนะครับ เอามาผ่านการวิเคราะห์ขั้นหนึ่ง เราจะได้เป็นว่า สองด้านที่สั้นรวมกัน จะต้องมากกว่าด้านยาวสุด มันถึงจะสร้างสามเหลี่ยมได้ แล้วเมื่อเราเอาตรงเนี้ย เอาประโยคเนี้ยมาวิเคราะห์ต่ออีกทีนึง มันก็จะ เอาไปวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับ วิเคราะห์อีกขั้นหนึ่งเราก็จะได้ ความยาวของด้านยาวสุด ด้านยาวสุด จะน้อยกว่า ครึ่งของรอบรูป ตรงนี้เข้าใจพัฒนาการของการวิเคราะห์ตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้มาใช้ครับ เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยในตัวทฤษฎีเนี่ยมันจะเขียนเป็นแบบนี้ ในตัวทฤษฎี สองด้านใดๆรวมกันจะมากกว่าด้านที่เหลือ นะสัก10 กว่าปีที่แล้วนะ สองด้านใดๆรวมกันจะมากกว่าด้านที่เหลือ แต่ปัจจุบันเนี้ย ทฤษฎีในหนังสือมันถูกเขียนเป็นแบบนี้ละ แต่อันเนี้ยครูใช้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ครูก็วิเคราะห์ไปถึงอีกขั้นหนึ่งไปแล้วนะครับว่า ด้านยาวสุดจะน้อยกว่าครึ่งรอบรูป นะ เพราะฉะนั้นครูจะหยิบตรงนี้มาใช้เลยนะ ตอนนี้ B เป็นด้านยาวสุดงั้น B ต้องน้อยกว่าครึ่งรอบรูปนะ B จะเกินครึ่งรอบรูปไม่ได้ ต้องน้อยกว่านะครับไม่ได้ใช้คำว่าไม่เกินนะ เพราะฉะนั้น B จะต้องน้อยกว่า17ส่วน2 B ต้องน้อยกว่า 8.5 เพราะฉะนั้น B ค่ามากสุดของ B จึงเป็น8นะเพราะเขาบอกว่าความยาวแต่ละด้านนั้นเป็นจำนวนนับนะครับ เพราะฉะนั้น ค่ามากที่สุดของ B จึงเท่ากับ8งั้นเราก็มา ไล่เลยครับว่าเป็นยังไงได้บ้าง B A นะครับและอีกด้านหนึ่งยาว5แน่ๆ แล้วมันต้องรวมกันแล้วได้17 3ด้านรวมกันต้องได้17รูปที่1ก็เกิดจาก B เป็น8นะแล้วมีด้านหนึ่งต้องเป็น5แน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะได้ A เป็นอะไร ตอบ เร็ว3ด้านรวมกันเท่ากับรอบรูปคือ17ถ้า b เป็น8งั้น a ต้องเป็นอะไร
สี่ครับ
สี่ครับ
ต่อไปรูปที่2นะครับ B เยอะสุดเป็น8เพราะฉะนั้นลดค่าลงมาค่าต่อไปลดค่า B ลงมาเป็น7ที่มีด้านหนึ่งต้องเป็น5งั้นถามว่า A ต้องเป็นอะไร อ้าวตอบไม่ได้ยากเลย
ห้าครับ
คิดว่ามีอีกไหมครับ คิดว่ามีอีกไหมครับ เราสามารถลดค่า b ลงได้อีกไหมครับ B มากสุดเป็น8เราก็เริ่มต้นจากค่ามากสุดแล้วเราก็ค่อยๆลดลงมา ถามว่าลดได้อีกไหม เอามันยากตรงไหนครับ เด็กๆทำอะไรกันอยู่
น่าจะไม่ได้แล้วนะครับ
ทำไมกันถึงคิดว่าน่าจะไม่ได้ ลองยังลองลดดูยัง ไหนลองลดสิ
ได้
ถ้าตรงนี้เป็น6แล้วจะต้องมีด้านหนึ่งยาว5งั้นถามว่า A จะเป็นอะไร
ครับ
ตอนนี้ ด้าน B สูญเสียความเป็นด้านยาวสุดหรือเปล่า มีไหม B สูญเสียความเป็นด้านยาวสุดไปหรือเปล่าครับ B เป็น6มีอันไหนที่เกินกว่า6มีป่ะ
ไม่มี
นะครับ เด็กๆคิดว่า ลดค่า B ลงได้อีกไหมครับ ยังไง B ก็ต้องเป็นด้านยาวสุดอะ การลดได้อีกไหมลดค่า B ลงได้อีกไหม
ไม่ทราบครับ
ถ้าการลดลงมามันจะเหลือ5ใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็มีด้านหนึ่งที่ต้องยาว5อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอย่างเงี้ย มันจะทำให้กันไปได้ด้าน A เป็นเท่าไหร่
7ครับ
อย่างเงี้ยกลายเป็นว่า A มันเยอะเกิน B แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ขัดแย้งกับเงื่อนไขไหม
ขัดครับ
เพราะเราให้ B เป็นด้านที่ต้องยาวที่สุดอยู่ใช่ป่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดได้แค่3ลูกครับ มันเกิดได้แค่3ลูกนี้นะครับ อันนี้เกิดไม่ได้นะครับ อันนี้เกิดไม่ได้ นะ เพราะว่า B ไม่ได้กลายเป็นด้านยาวสุดแล้วนะครับ นะกลายเป็น A มันเยอะกว่า B มันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เกิดสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด3ลูกครับ นะ โดยมี2ลูกเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับก็คือรูปที่2กับรูปที่3จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ สรุปตอบนะครับ ได้3ลูก ไหนย้อนกลับมาตรงนี้สิทำไมครูถึงบอกว่า5ไม่มีทางเป็นด้านยาวสุด ทำไม
ห้า มันน้อย
ถ้า5เป็นด้านยาวสุด ต่อให้เป็น5ทั้ง3ด้าน รอบลูกเพิ่งได้แค่15เอง นะเมื่อกี้ตอนอธิบายก็บอกนะครับ ได้ตั้งใจฟังกันหรือเปล่าหรือมัวทำอะไรกันอยู่ บางทีเราทำอะไรไปข้างหน้าทำไปก่อนล่วงหน้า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  แต่เวลาครูมาสอนแล้วไม่ได้ฟังเนี่ย บางที มันก็หลุดอะไรไปนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เราน่าจะรู้แต่ก็ เราก็พลาดไปละ ทำก่อนล่วงหน้าไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับนะฮะแต่เวลาครูสอน นะข้อที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยครับ